เรียบร้อยนะครับผม งานเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ เอา power นะครับ ย้ายจากอยู่ด้านตั้งนะ แข็งแรงนะครับ สามารถเหยียบได้ รายละเอียดนะครับ ชิ้นงาน ต่อเนียนๆสวยๆนะครับ
ของแท้แท้วะของแท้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  ของแท้แท้วะเอ้าของแท้ของแท้แกนี่นั่นนะของแท้แท้วะเอ้าของแท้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 แท้วะแกนี่นั่นของแท้แท้วะ กูน่ะของจริงนะกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเพราะกูถีบแน่กูก็ถีบแน่
รายละเอียดนะ เอาสนิทหมดนะครับ ไม้เป็นไม้เอ็นเขียวกันชื้นนะครับ
ของแท้ของจริงด้วยเอ้า ของจริง
คันนี้มีจัดระบบระเบียบใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำเรื่องระบบด้วยนะครับ เรื่องไฟโชว์เพิ่มรีเลย์นะครับ กระจายกำลังไฟ แล้วก็เป็นงานเพิ่มเติมเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตัว ฮาเมลอนโปรนะครับ เจ็ดห้าขั้วจม แล้วก็ชุด นี่เลย สวยๆนะครับผม ลูกค้า happy ถูกใจ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคัน เป็นไงพี่ เยี่ยม ถูกใจนะครับ <laughs> โอเคนะครับ happy นะครับ ลูกค้า happy ถูกใจ ถือว่างานจบนะครับ เพิ่มนะเห็นทำทุกขั้นตอนนะครับ ช่วยร่วมกันออกแบบ ชิ้นงานขึ้นมานะครับ น่าจะของอยู่ ดูเห็นงานทุกขั้นตอนนะ โอเคครับผมก็ เสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ All New Commuter นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ